สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นม สอง นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องละครไทย วิชานาฏศิลป์นะคะ ความหมายของละครคือรูปแบบการแสดงที่ดำเนินเรื่องราว เป็นศิลปะที่อาจเกิดการนำภาพและจินตนาการประสบการณ์หรือเรื่องราวต่างๆ มาผูกเป็นเรื่องมีเหตุการณ์เชื่อมโยงเป็นตอนๆตามลำดับ โดยดำเนินเรื่องราวจากผู้แสดงเป็นผู้สื่อความหมายต่อผู้ชม ละครไทยเป็นละครที่มีรูปแบบการแสดงหลายลักษณะวิวัฒนาการตามยุคสมัย จัดประเภทละครไทยได้ดังนี้ ประเภทละครไทยมีละครลำ ละครที่พัฒนาขึ้นใหม่ ประเภทละครไทย ละครดำ ละครรำแบบดั้งเดิม แล้วก็แบบปรับปรุง แบบดั้งเดิมก็จะมีละครชาตรี ละครนอก ละครใน แบบปรับปรุงก็จะมีละครดึกดำบรรพ์ ละครพันทาง และละครเสภา ละครลำแบบดั้งเดิม ละครชาตรีถือว่าเป็นต้นแบบของละครลำ นิยมใช้ผู้ชายแสดง มีตัวละครสามตัวคือตัวพระ ตัวนาง และเบ็ดเตล็ด ละคร รำแบบดั้งเดิม ละครนอก ดัดแปลงมาจากละครชาตรี เป็นละครที่เกิด ขึ้นนอกพระราชฐาน เป็นละครที่คนธรรมดาสามัญนิยมเล่นกัน ผู้แสดงเป็นชายล้วน อ่า ละครนอกนะชายล้วน ละครในหญิงล้วน อ่า ต่อไปแบบดั้งเดิม ละครใน ละครใน เป็นละครไทยที่พระมหากษัตริย์ทรงดัดแปลงมาจากละครนอก ใช้ผู้หญิงแสดงล้วน และแสดงในพระราชฐานเท่านั้น ละครแบบปรับปรุง ละครดึกดำบรรพ์ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า นำแบบอย่างมาจากละครโอเปร่าของยุโรป ลักษณะการแสดงละครดึกดำบรรพ์คือผู้แสดงร้องและรำเอง ไม่มีการบรรยายเนื้อร้อง ผู้ชมต้องติดตามฟังจากการร้องและบทเจรจาของผู้แสดง ละครพันทาง เกิดหลังจากละครดึกดำบรรพ์ เป็นละครรำแบบละครนอกผสมละครในมีศิลปะของชาติต่างๆ เข้ามาปะปนตามท้องเรื่อง ละครเสภา เป็นละครที่ดำเนินเรื่องด้วยการรำประกอบบทร้องและขับเสภา มีเครื่องประกอบจังหวะพิเศษคือกรับเสภา เรื่องที่นิยมแสดงมักจะนำมาจากนิทานพื้นบ้านเช่นเรื่องขุนช้างขุนแผน ไกรทอง หรือเรื่องจากบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หก เช่น เรื่องพญาราชวังสรรค์ สามัคคีเสวก ละครที่พัฒนาขึ้นมาใหม่คือละครร้อง ละครสังคีต ละครพูด ละครเพลง ละครเวที ละครวิทยุ ละครโทรทัศน์ ละครอิงประวัติศาสตร์ ละครร้องเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ดำเนินเรื่องด้วยการร้องไม่มีท่ารำ ละครสังคีต คล้ายละครร้องต่างกันที่ละครสังคีตถือบทร้องและบทเจรจาเป็นสำคัญเท่ากัน จะตัดอย่างใดอย่างหนึ่งออกไม่ได้ ละครพูดดำเนินเรื่องด้วยการพูดไม่มีการร้อง ผู้แสดงพูดเอง เป็นต้นแบบของละครวิทยุและละครเวที ละครเพลงเป็นรูปแบบของละครที่นำดนตรี เพลงคำพูด และการเต้นรำเข้าด้วยกัน การแสดงอารมณ์ความสงสาร ความรัก ความโกรธ รวมไปถึงเรื่องราวที่บอกเล่าผ่านละคร ผ่านคำพูด ดนตรี การเคลื่อนไหว เทคนิคต่างๆ ให้เกิดความบันเทิง ละครเวทีคือการแสดงสดบนเวที ที่มีฉากแสงสีเสียงประกอบบทละครคือ ส่วนที่สำคัญที่สุดในการทำละครทุกชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งละครเวที ซึ่งเน้นการร้องเป็นหลัก ละครวิทยุ เป็นการแสดงละครโดยใช้เสียงอย่างเดียว เมื่อไม่มีภาพจึงต้องขึ้นอยู่กับบทสนทนาโต้ตอบ ดนตรีและเอฟเฟกต์เสียงเพื่อใช้ให้ผู้ฟังจินตนาการถึงตัวละครและนิยายออก ละครโทรทัศน์ คือรายการทางโทรทัศน์ที่มีบทละครและเรื่องราวไม่รวมถึงรายการจำพวกกีฬาข่าว เรียลิตี้โชว์ เกมโชว์ สแตนด์อัพคอมเมดี้ หรือและวาไรตี้โชว์ โดยละครโทรทัศน์โดยมากจะมีหลายตอนเน้นความบันเทิงเป็นหลัก เพื่อการรับชมภายในเคหสถาน ละครอิงประวัติศาสตร์ ละครที่นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตหรือประวัติศาสตร์โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ที่สำคัญส่วนใหญ่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย เช่นเรื่องบุพเพสันนิวาสใช่ไหมเด็กๆก็เคยดูนะคะ เรื่องบุพเพสันนิวาส อันนี้เขาเรียกว่าละครอิงประวัติศาสตร์ อ่ะ แบบทดสอบ ละครใดจัดเป็นละครรำ ละครใดเอ่ย อันนี้อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้เก็บเป็นคำตอบก่อนนะ คิดไว้เป็นคำตอบ เดี๋ยวครูจะเฉลยตอนสุดท้ายว่าอะไรตอบตอบข้อไหนบ้าง ดูสิมีอะไรละครอะไรละครวิทยุ ละครดึกดำบรรพ์ ละครเวที หาคำตอบนะคะ ข้อสอง ละครใดผู้แสดงเป็นผู้หญิงทั้งหมด คุณครูบอกไปแล้ว เอ่อ ละครใดเป็นผู้หญิงทั้งหมด ข้อใดไม่ใช่ละครลำแบบปรับปรุง เห็นไหม ละครอะไรที่ไม่ใช่ลำแบบปรับปรุง มีละครนอก ดึกดำบรรพ์ และละครเสภา อ่า คิดคำตอบไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะมาเฉลยตอนท้าย ข้อสี่ ข้อใดคือละครที่แสดงในเขตพระราชฐาน อ่า ดูดิ เขตพระราชฐานอะไร มีเงาะป่ารามเกียรติ์ แก้วหน้าม้า ข้อห้า ข้อใดคือรูปแบบละครที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ พัฒนาขึ้นมาใหม่มีอะไรบ้าง มีเปล่า คิดได้ไหม เมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้ว ข้อหนึ่งมีละครพันทาง ละครวิทยุ และละครชาตรี อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยแบบทดสอบละครไทย หนึ่ง ข้อหนึ่งตอบอะไรละครดึกดำบรรพ์ ข้อสองตอบละครใน ข้อสามตอบละครนอก ข้อสี่ตอบรามเกียรติ์ ข้อห้าตอบละครวิทยุ ใครตอบถูกห้าข้อเอาไปเลยค่ะห้าคะแนน ส่วนใครที่ตอบผิดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูมีแบบฝึกให้ใหม่นะคะ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย